ออฟฟิศ 101 PRODx Podcast สนับสนุนโดย PRODx Creative Academy สถาบันเรียนศิลปะออนไลน์ที่ดีที่สุดสำหรับคุณ
สวัสดีครับ ผมเนสสิริชัยสิริชัยสุทธิกรนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Office 101 PODx Podcast นะครับ หัวข้อในวันนี้ที่ผมจะพูดถึงเนี่ยไม่ได้มาจากหนังสือ Future Mindset นะครับ แต่ว่ามันเกิดมาจากพี่คนหนึ่งที่ด้วยความบังเอิญที่เราไปนั่งคุยกันในร้าน KFC สาขาหนึ่งคนนี้ชื่อพี่เกมนะครับ พี่เกมก็พูดขึ้นมาว่าทุกคนไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็น leader ประโยคนั้นยังฝังอยู่ในหัวของผม แล้วก็ผมก็คิดมาตลอดว่าประโยคที่เขาพูดจริงๆแล้วอะมันมีความหมายในนะว่ายังไงบ้าง จนทุกวันนี้ผมสามารถตกผลึกกับประโยคนี้ได้นะครับ หัวข้อในวันนี้ที่เราจะพูดถึงก็คือ คุณเป็น leader หรือ follower ก่อนอื่นที่เราจะไปฟังเรื่องนี้เนี่ยเรามาทำความเข้าใจกันก่อนครับว่า leader กับ follower คืออะไรนะ จริงๆก็ตรงตามความหมายของคำนั้นเลยครับ ก็คือ leader ก็คือคนที่เป็นผู้นำใช่ไหม follower ก็คือคนที่เป็นผู้ตาม คนที่เป็น follower เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ดีนะครับ จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรสำคัญที่สุด 2ตำแหน่งนี้ล้วนต้องการกันและกันแล้วก็พึ่งพาอาศัยกันนะครับ หลายคนอาจจะคิดว่า leader ก็สำคัญสิเพราะว่าเป็นหัวเรือ แต่ leader ที่ขาด follower ที่ดี งานนั้นหรือแผนกนั้นหรือทีมทีมนั้นเนี่ยที่กำลังทำงานอยู่เนี่ยอาจจะเกิดปัญหาขึ้นบ่อยๆนะครับ ส่วน follower ที่ขาด leader ที่ดีก็จะไม่รู้ทิศทางว่าจะไปทางไหนดีแบบไหนถูกหรือแบบไหนผิด ไม่มีเข็มทิศที่แน่นอน ตัดสินใจเองได้ไม่ค่อยดีแล้วก็ไม่เด็ดขาดนะครับ แล้วก็ทุกคนไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็น leader หรือ follower ครับ เหมือนทุกคนจะถูกเลือกมาอยู่แล้วว่าคุณจะอยู่ในตำแหน่งไหน และคุณจะทำในตำแหน่งนั้นมันออกมาได้ดีที่สุด คราวนี้เดี๋ยวเราลองมาดูคุณสมบัติของทั้ง2ตำแหน่งนี้กันเลยดีกว่านะครับว่าแต่ละตำแหน่งเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ leader ก่อนเลยครับผม leader เนี่ยจะมีความเป็นผู้นำอันนี้อยู่แล้วนะครับแน่นอน แต่ว่าผมจะขอย้อนกลับไปในช่วงมัธยมของทุกๆคนก่อนครับ คือจะมีเพื่อนบางคนในกลุ่มนะมีความเป็นหัวหน้าแก๊งอยู่อ่อนๆ นั่นคือ leader ของแก๊งเรา ถ้าเกิดว่าเป็นเด็กผู้ชายเกเรเกเรหน่อยเนี่ย เราจะมีความรู้สึกว่าพวกเพื่อนๆเนี่ยจะคล้อยตามหรือว่าจะตามคนคนนี้อยู่ แต่ไม่ได้ตามแบบ 100% นะครับ ไม่ใช่แบบว่าเดินตามแบบไปไหนไปด้วยกันกลับบ้านด้วยกันอะไรต่างๆนะครับ คือไม่ได้แบบตามอะไรขนาดนั้น แต่ว่าเราจะรู้สึกได้เองว่าเอ้ย คนคนนี้มีอิทธิพลต่อแก๊งเราอะประมาณหนึ่ง ผมว่าในแก๊งทุกคนในช่วงมัธยมน่าจะมีคนประเภทนี้อยู่นะครับ หรือถ้าเป็นช่วงในมัธยมในสไตล์เด็กเรียนทำงานกลุ่มทีไรคนคนนี้มักจะวางแผนได้ดี แล้วก็หยิบเลือกเพื่อนให้มาร่วมทำงานในกลุ่มเนี่ยได้ค่อนข้างถูกคนนะครับ เหมือนเขารู้ว่าคนคนนี้จะช่วยเขาได้ คนคนนี้ช่วยเขาได้ เขาก็จะเป็นหัวหน้ากลุ่มในการดึงคนเข้ามา แต่ก็ใช่ว่าผู้นำในช่วงมัธยมของเราหรือหัวหน้าแก๊งของเราเนี่ยโตขึ้นมาจะเป็นผู้นำในด้านการทำงานที่ดีนะครับ เขาอาจจะเป็นผู้นำในด้านความสัมพันธ์แบบเพื่อนก็ได้นะครับในช่วงเวลาหนึ่งของชีวิต ก็คือช่วงมัธยมของเรานะฮะและเมื่อเข้าสู่ช่วงมหาลัยเนี่ยเราจะรู้สึกได้เองว่าใครที่พอจะมีความเป็นผู้นำอยู่บ้างนะครับ บุคคลที่ดูมีแนวโน้มที่จะเป็น leader ในช่วงมหาลัยนี้เนี่ยจะค่อนข้างเกี่ยวกับการทำงานพอสมควรครับเพราะว่ามันจะทาบเกี่ยวระหว่างช่วงมหาลัยกับช่วงการทำงานใช่ไหมคืออีก step หนึ่งแล้วก็ทำงานแล้วอะคนที่เป็น leader ในช่วงมหาลัยเนี่ยเขาจะมีความแบบว่านำทีมเก่ง วางแผนการทำงานได้ดี ซึ่งเนื้องานก็จะเข้มข้นกว่าช่วงมัธยมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีผลต่อการทำงานค่อนข้างที่จะสูง หัวหน้าแก๊งของเราในช่วงมหาลัยนี้เนี่ยก็จะรู้สึกได้เลยว่าเขาจะไม่ใช่แค่การนำแก๊งแบบเด็กเกเรเหมือนช่วงมัธยมละเขาจะมีความแบบวางแผนงาน ความเป็นกลุ่มก้อนมันจะแน่นแฟ้นกว่าช่วงมัธยมนะครับและถัดมาในส่วนของโลกการทำงานเนี่ย leader เราจะเห็นได้ชัดเลยว่าคนนี้เนี่ยมีความเป็นผู้นำค่อนข้างที่จะสูง สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราเข้าไปเป็นพนักงานใหม่ใช่ไหมสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยก็คือตำแหน่งงาน เรารู้เลยว่าคนนี้เป็นหัวหน้าของเรา และเราจะต้องไปเป็นลูกทีมเขานะวงเล็บว่าแต่ก็ใช่ว่าตำแหน่งหัวหน้าจะเป็น leader ที่ดีได้นะครับตำแหน่งสูงแต่ความเป็น leader ไม่ค่อยแคร์ลูกน้องก็มีนะครับผมคราวนี้เรามาดูในส่วนของ follower กันบ้างครับคนที่เป็น follower เนี่ยจะมีความเป็นผู้ตามอยู่คำว่าเป็นผู้ตามในความหมายของผมก็คือเขาจะไม่ได้ทำหน้าที่ตามอย่างเดียว แต่เขาจะคอยกรองด้วยว่าสิ่งที่ leader ได้วางแผนไว้อะหรือแผนอะไรที่ leader ได้วางแผนไว้อะจุดไหนมันมีจุด error บ้าง จุดไหนที่มันมี bug บ้าง เขาจะคอย report ให้ leader ได้รู้ว่า ตรงนี้มัน error อยู่นะ ตรงนี้มัน bug อยู่นะ เราจะแก้ไขมันไหมหรือยังไงดี เหมือนกับเรามีข้อแนะนำครับ เราจะคอยตรวจเช็คแผนการต่างๆที่ leader ได้วางแผนไว้อะว่ามันมีจุดไหนบอด แล้วเราก็จะไป report เขาเพื่อมาหาทางแก้ไขกันนะ แล้วก็ follower เนี่ยจะมีความเคารพในตัว leader และต้องเชื่อใจสิ่งที่ leader ได้ตัดสินใจด้วยนะ เช่นถ้าเกิดว่า bug เมื่อกี้ที่เราได้ report ไปเนี่ย แล้วตัว leader เนี่ยให้เหตุผลว่า เอ้ยมันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้ สิ่งที่เขาคิดมันถูกต้องแล้ว แต่ว่าเราต้องรอดูผลระยะยาวก่อนอะไรประมาณนี้เราก็ต้องยอมรับคำตัดสินใจของ leader ด้วย เพราะตัว leader เองเนี่ยน่าจะมองเห็นแล้วก็ทัศนวิสัยไกลกว่าเรานะครับ ซึ่งเราก็ต้องเคารพซึ่งกันและกัน แต่ว่าเหตุผลที่ leader ให้ก็ต้องเพียงพอเพื่อที่เราจะรับฟังนะ ไม่ใช่แบบว่าก็ผมจะทำแบบเนี้ยคุณจะทำไมอ่ะอันนี้ก็เป็นทัศนวิสัยของ leader ที่ไม่ค่อยดีนะเราก็พยายามห่างออกมาก็น่าจะดีกว่านะครับ และคนที่เป็น follower เนี่ยอาจจะต้องคอยเสนอไอเดียใหม่ๆให้กับ leader เลยนะ อันนี้จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆ เพราะว่าจะทำให้ทีมนั้นนะมีหลากหลายไอเดีย ไม่ใช่แค่เราทำตามคำสั่งอย่างเดียว ไม่ใช่แค่เรามอง bug หรือว่าจุด error อย่างเดียว แต่เราต้องเสนอสิ่งใหม่ๆด้วย เพราะว่าในแต่ละคนน่ะจะมีมุมมองที่ไม่เหมือนกันครับ คนเราโตมาในสังคมก็แตกต่างกันอยู่แล้วถูกไหมยกตัวอย่างง่ายๆเลยก็คือ บางคนนั่งรถเมล์มาทำงาน บางคนนั่ง BTS มาทำงาน จุดหมายเดียวกันถูกไหมฮะแต่ว่าระหว่างทางไม่เหมือนกัน คราวนี้คนนั่งรถเมล์มาอาจจะเห็น ad โฆษณาอีกแบบหนึ่ง คนที่นั่ง BTS มาก็จะเห็น ad โฆษณาอีกแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นทุกคนครับจะมีความพบเจออะไรที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็ไอเดียจะแตกต่างกันแน่นอน การที่เราเอาไอเดียเหล่านี้มา brainstorm กัน แล้วก็เกิดไอเดียใหม่ๆเนี่ย leader ก็จะเป็นคนตัดสินใจอีกทีหนึ่งว่าเฮ้ย อันเนี้ยผมว่ามัน work นะ หยิบไอเดียของ follower คนนู้นคนนี้มาผสมรวมกัน หรือว่าของคนไหนดีเนี่ย ก็จะเป็นตัวชูขึ้นมา ก็ใช่ว่า leader จะเอาความคิดหรือว่าไอเดียของตัวเองเป็นหลักนะครับ leader ที่ดีต้องเป็นผู้ฟัง follower ด้วย ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องของ Leader และ Follower ครับ อันนี้ผมขอย้ำอีกครั้งว่าไม่มีตำแหน่งไหนที่สำคัญที่สุดนะครับ ทั้ง 2ตำแหน่งล้วนต้องพึ่งพาอาศัยกัน ผมอยากให้ทุกคนลองกลับไปคิดดูว่าตัวเองเป็น Leader หรือว่า Follower นะครับ แต่ก็ใช่ว่าคุณเป็น Follower แล้วคุณจะเป็น Leader ไม่ได้นะครับ การสั่งสมประสบการณ์ต่างๆ มันจะทำให้คุณ evolution จาก follower เป็น leader ได้นะครับ แต่ก็ยังขอย้ำอีกครั้งว่าการที่เราเป็นผู้ตามไม่ใช่ว่าไม่ดีครับ เราเป็นผู้ตามที่ดี และเราเป็น leader ที่ดีได้ขึ้นอยู่กับตัวเราว่าเราจะเป็นคนยังไงอยู่ดีนะครับ แล้วก็ทัศนคติ ทัศนวิสัยของเราจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับ และการเป็น follower ที่ดีเนี่ย ไม่ว่าคุณจะอยู่ในตำแหน่งไหน สุดท้ายแล้วขอแค่คุณทำหน้าที่ของคุณให้ดี และมีความสุขไปกับการทำงานด้วยความเป็นตัวของคุณเอง ขอบคุณที่ติดตาม Office 101 PODx Podcast แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ